แขนภาวินหายเจ็บหรือยังครับ ภาวินครับ แขนหายเจ็บหรือยัง โชว์หน่อย ใครเก่งยกมือขึ้น เอ๊ะหายแล้ว ยกมือสองข้างเลย มีอาการ น่าจะกล้ามเนื้อ เจ็บกล้ามเนื้อ เล่นไม่ได้ คลานไม่ได้อยู่สองวัน หงุดหงิดน่าดูอะลูก พี่บินหงุดหงิดน่าดู อืม เดี๋ยวตอนนี้กลับมาซนได้เหมือนเดิม ซนได้เหมือนเดิมอ่ะลูก ใส่ให้ครบ ใส่ให้ครบ อ่ะแม่เปิดเพลงให้ อ่ะพี่บินเปิดเพลง เปิดเพลงให้แม่หน่อย เปิดเพลงตรงไหน เปิดเพลงอ่ะ เปิดเพลงตรงไหน กดปุ่มให้หน่อย กดปุ่มแล้ว ไหน รู้เรื่อง รู้เรื่อง อ่ะ รู้เรื่อง อ่ะ บันเทิงเองคนเดียวก็ได้ใช่ไหม ใส่บล็อกบล็อกด้วยดิ เปิดเสียงบล็อกบล็อกด้วยดิอ่ะไม่เปิดเสียงบล็อกบล็อก เปิดเสียงบล็อกบล็อกอ่ะ อืม ไปไหนล่ะ คานได้ อ่ะ เพลงจบแล้ว เปิดใหม่ เปิดเพลงหน่อย เปิดเพลงให้แม่หน่อยเร็ว ภาวินเปิดเพลง ส่วนเมื่อคืน คุณหมูวินก็โห ตื่นมาร้องทุกสองชั่วโมงเลย ไม่รู้เป็นอะไร เจ็บฟัน เจ็บเหงือก คันเหงือก คันฟัน หรือยังไงก็ไม่รู้ นมก็ไม่กิน นอนก็ไม่นอน งอแงมากเลย หืม เพราะว่าอะไรคะ มือขวาปกติ สังเกตมือขวา อืม อ่า เปิดเพลงด้วย เปิดเพลงหน่อย เปิดเพลงหน่อย เก่ง เอ้ย เก่ง เอ้ย เก่ง เปิดได้เก่ง กล่อมตัวเองก็ได้นะคะ บันเทิงด้วยตัวเอง อะไรไม่รู้เละตุ้มเป๊ะไปหมดแถวเนี้ย ปวดหัว โอ้จ้าโอ้เพลงหยุดเพลงหยุดก็เปิดใหม่ไงเล่า ไม่ดึงไม่ดึงไม่ดึงเดี๋ยวขาด จะดึงสร้อยเหรอ หาครับหาสร้อยไม่เจอเจ เออหาใหญ่หาใหญ่ อันแน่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 พี่วินไม่ดึง ฮะ ไอ้ใหญ่ยะ ไอ้ใหญ่ยะ โอ้โหไงล่ะ เปิดวนเลยครับ อ้าว บีบแต่ไปไหน ใครมา อ้าวเปิดเพลงให้แม่ฟังอีกเร็ว เก่งมาก สังเกตนะครับหัวพี่วินจะแหว่งอีกแล้วเพราะว่า โดนแม่ตัดผม ชอบให้ตัดสั้นๆนะ พาวินเพลงจบแล้ว เปิดเพลงหน่อยแล้ว อ่ามีแมวด้วย พาวินแถมแมวให้แม่ด้วยเหรอ เอาอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โห คนเดียวก็เล่นได้นะครับไม่ต้องมีเพื่อน จบ อืมไงล่ะ ภาวินกลับหัวลูก <laughs> หน้ามันงุ้มขนาดนั้นนะ อ้าวทำไมจบอ่ะทำไมจบแล้วล่ะ ทำไมจบแล้วล่ะภาวินเปิดเพลงใหม่ เปิดเพลงแล้ว ไม่เปิดแล้วเหรออ่านหนังสือเหรอเสียสมาธิ โอ้ยเสียสมาธิ ทรง โอ้โหไงล่ะ แม่เอ๋บาร์เบอร์ โอ้โห อะไรเนี่ย ขยันคนขยัน เปิดหน้าลิงก์เนี่ยเรา โอ้ยเก้าโมงแล้วภาวินไปมัมมัมไหมลูก ไปอ้ำไหมอ้ำไหมอ้ำ อ้ำไปอ้ำไหม ภาวินอ้ำไหม อ้ำ อ้ำ โอ้โห โอ้ยใครเดินมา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  ใครเดินมาโอ้ยใครเดินมาโอ้ยใครเดินมาโอ้ยใครเดินมา โอ้ยใครเดินมาโอ้ยใครเดินมาแค่นั้นอะยิ้มแค่นั้นอะ โอ้ยใครเดินมาใครเดินมา เอ้ย ค่ะไปอ้ำอ้ำดีกว่าแม่พาไปอ้ำอ้ำนะอ้ำ ไปไหนอะโอ้โห เวอร์โอ้โหโอ้โห โอเคเดี๋ยวพาพี่วินไปหม่ำหม่ำแล้วครับ bye bye ก่อนพาวิน bye bye ก่อนเดี๋ยว bye bye เออ bye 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 สองมือเลยสวัสดีครับ